กลุ่มเกษตรกรทำนาสามพร้าววันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเราสมาชิกกลุ่มเกษตรกรทำนาสามพร้าวกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อรวบรวมผลผลิตแห่งหยาดเหงื่อและแรงกายจากเมล็ดพันธุ์ที่คัดสรรด้วยความพิถีพิถันสู่ข้าวคุณภาพดีที่ได้มาตรฐาน กลุ่มเกษตรกรทำนาสามพร้าวทุกเมล็ดคือความใส่ใจที่เราส่งมอบ จากแปลงนาสู่โรงรวบรวมข้าวกลางของชุมชน การรวมกลุ่มในวันนี้ไม่ใช่แค่การขายผลผลิต แต่คือการสร้างความเข้มแข็งในกลุ่มเกษตรกร และการันตีว่าข้าวสามพร้าว คือข้าวที่เต็มไปด้วยคุณภาพและความซื่อสัตย์จากมือเกษตรกรแท้ๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เราเห็นถึงความเข้มแข็งของกลุ่มที่เติบโตขึ้น ข้าวทุกเม็ดที่รวบรวมได้ในวันนี้ คือความมั่นคงทางอาหารและเศรษฐกิจของคนในชุมชนเรา กลุ่มเกษตรกรทำนาสามพร้าว พร้อมพร้อมก้าวเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อยกระดับข้าวไทยให้ยั่งยืน และสร้างรอยยิ้มให้เกษตรกรไทยสืบไป ร่วมสืบสานวิถีชาวนา สร้างคุณค่าให้แผ่นดินเกิด
ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ร่วมสร้างความสำเร็จในปีนี้ครับ